ว่านี่โพดไออยากกินออมปูแมันบ่ครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่สาวนะฮะจากหนองบัวลำพูเอาออมปูมาฝาก เลย ขอบพระคุณนะครับ ออมยั่ว มา กินน้ำกัน อยู่หน้าห้านอยากไม่กินน้ำกระไดได้ครับ ห้องกระสีหกแน่ครับผม เพื่อนกระเสียวปูไปตำเอาปูไปตำแบบเอาน้ำมันมาออมนะฮะออมใส่ผักซีเหล้า บ่ได้มีแค่ออมปูด้วยครับมีนี่พอ นี่เลย ดองปูหน้าครับ ดองปูหมายถึงกระดองปูย่างที่บ่แม่นปูดอง อาหารเราก็จะมีอะไรบ้าง โอ้มีแกงหน่อไม้ด้วยครับนี่ ออมปูครับ ออมหน่อไม้ จากคุณแม่ โรงโม่หินเทียบประทานพรนะครับ อันนี้ปลาทูนะครับแกะมาให้อย่างดี อันนี้น่าจะเป็นน้ำนะครับ อันนี้อะไรเนาะอันนี้น่าจะเป็นต้มไก่เอ้ย เนี่ยบอมอนซ่อนออมปูนี่ครับ แนวหมัก ครับ
เด็กน้องเขาสิมา ขอเบิกเงินจ้า
พี่น้องผมว่าหนาคนกินเขาอยู่กันในเกิดดิ แอนน่าจะ กำลังขึ้นเวทีครับ วันนี้อยู่ทุ่งศรีอุดม พรุ่งนี้ไปศรีสะเกษนะครับ ดูแอนกำลังม่วนดูบอยกำลังแซบ มีคนไลฟ์สดไหมครับ คอนเสิร์ตแอนมันนี้มีคนไลฟ์สดบอ กินแก้วกะปิกับข้าวเหนียว ฉากเก่ายังสวย สวยแต่ไม่ได้ทิ้งนะครับจะเก็บไว้เหมือนเดิมแต่ว่า อาจจะมาใช้เป็นบางงานแล้วก็จะทำฉากใหม่ให้มันมี คนเยอะมาก ถ้ามีไลฟ์เดี๋ยวผมจะลงไลฟ์ได้ครับเนี่ย หรือผู้ใดมีสองเครื่อง ให้ลงไลฟ์ไหม แม่กำลังใจซอ ซอกำลังขึ้นเวที บ่ต้องลง <laughs> เปิดสองเครื่อง ปฏิไม่กินนอนอ้อมปู อ้างอีกก่อน ไหนอร่อยมากเลยขอบคุณมากนะครับ มืออื่นสิโพดอย่างดีเนาะ มึงคนละเครื่อง <laughs> เอพีแท้ต้องมีโทรศัพท์สองเครื่อง